สวัสดีครับทุกคนผม SpacetrumZ นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมารีวิว deck อย่าง พี เค กันนั่นเองครับ เราไปดูหน้า decklist กันดีกว่าไป อันนี้คือหน้าตา decklist ของผมนะที่ทำการไป test deck มาครับ deck size อยู่ที่ ยี่สิบหก ใบเลยเนี่ยก็ถือว่าหนาจริงๆนั่นเองครับ โอเค ใบแรกครับ Ancient Code ครับ อันนี้ผมทำการใส่ สาม ใบเนาะโอเคเอฟเฟกครับทำการต้องการเทคล่างสุดคือทำการ banish การ์ดไปนอกเกมทำการ search การ์ดติดชื่อ The Phantom Knight ครับจาก deck คือหมานั่นเองครับ เลขโคบ banish ทำการถมการ์ดติดชื่อ Phantom Knight ครับจาก deck ลงหลุมไปเนาะทอนสเกลทิ้งมือหนึ่งใบจากนั้นก็ทำการถมการ์ดติดชื่อ Phantom Knight ครับจาก deck ลงสามไปนั่นเองครับแล้วถ้า การ์ด Phantom Knight ใบอื่นครับเอานอกเกมไปแล้วการ์ดใบนี้ยังอยู่ในสนามครับทำการ special การ์ดใบนี้ออกเอามาบน field ได้เลยนั่นเองครับอืม เซอร์บูครับ banish search การ์ดเวทนั่นเองครับแล้วถ้าเราทำการควบคุม monster ที่ติดชื่อ The Phantom Knight แล้วเนี่ยเราสามารถการ special การ์ดใบนี้จากมือลงไปบน field ได้เลยนั่นเองครับ Armor ทิ้งมือเพื่อทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบนั่นเองครับ Stun Game ครับ ถ้า Phantom Knight ของเราครับทำการ special summon ออกมาเนี่ยเราทำการ special การ์ดใบนี้ลงไปตามเขาได้เลยนั่นเองครับและเราสามารถทำการปรับเลเวลตัวเองเพิ่มได้อีกหนึ่งเลเวลนั่นเองครับ อ่า ต่อมาครับและ Magic วันนี้ใส่ประกันไปอยู่แล้วเพราะว่ามาเป็นการ์ดอย่าง Bundle Pack นั่นเองครับ โลต้าครับโลต้าอันนี้ผมเลือกจะทำการใส่เป็นโลต้าเนาะไม่ได้ใส่เป็นการ์ดจอยเพราะว่าอะไรเพราะว่า deck เราครับ deck เราหนาเราทำให้โอกาสมันมันก็จะสูงขึ้น เราเปลี่ยนครับให้มันเป็นโลต้าเพื่อให้เราแบบว่าลดอัตราการเหมือนเราจะค่อนข้างโอเคกว่านั่นเองครับ ต่อมาบุ๊กใส่สองครับทำการคว่ำ monster ฝั่งหนึ่งเนาะ แลนครับใส่สามไปเลย การแทงหลัง เพราะว่าเราเล่น deck เพื่อทำการ combo การ์ดหรือแม้กระทั่งเราไปฝั่งคนสองเนาะอีกฝั่งครับเป็น พี เค เหมือนกันเขาทำการปาเวลา magic อย่างสมมุติว่าเขาทำการปาเวลา magic แบบนี้ทำการขึ้นเป็น Dark Requiem เนี่ยเราการปาแลนส่วนการ์ดได้เนาะไม่ให้เขาทำการขึ้น rank up เอ็กซ์ได้ต่อนั่นเองครับ อ่าวันนี้ก็พูดไปแล้วแล้วก็ทำการใส่มาหนึ่งใบนี่ครับ วิ่งใส่สองซอสใส่หนึ่งนั่นเองครับต้องบอกก่อนว่าระหว่าง Wing กับซอสเนี่ยผมเลยจะเอา Wing มากกว่าเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Wing เนี่ย เล็งการ์ดหนึ่งใบมอร์เฟกการ์ดใบนั้นให้ไปเลย ซึ่งต่างจากซอสครับก็คือใบนี้นั่นเอง ซึ่งซอสเนี่ยทำการเปิดก็ทำการสวมใส่กับการ์ดใบนั้นไปนั่นเองครับหรือก็คือใบนี้เมื่อโดนยิงหลังไปแล้วเปิด chain สวมให้ monster เราครับเมื่อโดนจะทำลายจากการ battle หรือการเอฟเฟกครับรอดไปแต่ซอสเนี่ยต่าง ถ้าโดนการ์ดยิงพลังเมื่อไหร่เนี่ยหายนั่นเองครับอืม ฉะนั้นเลยคิดว่าเป็น Wing เนี่ยจะโอเคกว่าเยอะเลยนี่ครับ ต่อมาเทอร์มินัสครับใส่หนึ่งใบพอเนาะโอเค ต่อมาจุด เอส ดี ครับผมเล่นจากซ้ายมาขวาเนาะ Dark Requiem ครับเป็นบอสปิเกมของเราครับแล้วก็มีออฟฟิออนครับมาทำการ play ขัดของเขาเนาะมาทำการ search การ์ดอย่างเธอนะทำการขัดเขาอย่างเดียวนั่นเองครับ Dark Rebellion เป็น play ทางผ่าน Abyss ปิดหลุมครับก็นี้เราทำการกดเจอหนึ่ง mirror match สองเด็กเล่นหลุมครับ อ่ะอย่างเช่นเจอ พี เค เออเจอมายาคาชิเจอเชื่อนุยเป็นต้นนั่นเองครับ รีแอร์ครับ รีมเอาของจากรีมโซมาเล่นต่อเองครับอืม เบรกซอสยิงการ์ดนั่นเองครับยิงทั้งแผงหน้ากับแผงหลังเนาะฟินิกครับยิงแผงหลังไปนั่นเองครับ ที่ผมไม่อยากใส่ใส่ตัวการ์ดอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันมีอีกเซตหนึ่งก็คือใส่คู่กับไลท์ไนท์กับตัวของการ์ดอย่างอาร์เรเวลซึ่งที่ผมได้ใส่เพราะว่า มันจะเป็นการเพิ่มให้กับตัวของเบรกซอสมากจนเกินไปเนาะว่าจะทำการยิงมอนหรือยิงแผงหลังนี้เนี่ยครับแล้วการอ่ะ คือเมฟินิกอย่างน้อยเนี่ยเราไม่โดนบล็อกมูแน่นอนหนึ่งใบเองเพราะว่าฟินิกเนี่ยเป็น monster link ไม่มี def ในทำให้ ผลของบล็อกนั้นก็จะไม่เกิดผลเองครับตามกฎ ruling game นั่นเองอ่านั่นคือหน้า deck list ของเรานั่นเองครับเราไปดู replay กันดีกว่าครับไปครับ อ่าก่อนที่เราจะไปดู replay กันเลยเนี่ยเราก็ต้องมาสอน combo กันเล็กๆน้อยๆนั่นเองครับ โดย combo ที่ทำการสอนก็จะเป็น combo ในการเล่นเป็นเรลแอร์ครับยืนคู่กับ Abyss Dweller ของเรานั่นเองครับ ต้องบอกว่ามือเปิดของเราของเรามันปรับมันประยุกต์ได้เยอะแยะมากมายเลยเนาะโอเค อ่าแล้วก็ให้เลเกะกว่าทำการถมการ์ดลงหลุมไปนั่นเองครับผมเป็นฟาเกียเมอร์หรือถ้ามือของคุณครับมีฟาเกียเมอร์ก็ทำการทิ้งฟาเกียเมอร์ลงหลุมไปนั่นเองครับ กดฟาเกียเมอร์ครับทำการทิ้งการ์ดอย่างเอเชียนโคครับ แล้วก็ทำการกดเอเชียนโคครับทำการ search การ์ดเนาะดูสิ่งที่ขาดครับสับ combo ก็คือขาดการ์ดอย่างสแตนเกปครับ ในการปรับเลเวลการของเราเองครับ ทอนสเกลเมนถ้าว่าถ้ามันเอาน้องเกมเมื่อไหร่เนี่ยทอนสเกลก็ทำการโดดฟรีครับโดดเลยสแตนเกปก็ทำการกดโดดลงไปเลยครับ จากนั้นก็ทำการกดปรับเลเวลไปกด yes เนาะให้มันเป็นเลเวลสี่ครับ ทอนสเกลก็ทำการกดเอฟเฟกต์การ์ดก็ทำการทิ้งมือหนึ่งใบเนาะโอเค ตรงนี้เนี่ยเราทำการทิ้งเป็นซอสครับสเปรย์การ์ดอย่างเซเลมบูครับ สองใบครับเลือกขึ้น เอ็กซ์ ครับเป็นการ์ดอย่างเลวีแอร์ครับ เราป้องกันนอกไม่ได้ตั้งตี ถ้าถ้าคุณเจอ พี เค เมื่อไหร่เหมือนกันอะตั้งป้องกันจะดีสุดนั่นเองครับ ถอดไส้ครับเป็นเซเลมบูครับเอาฟาเกียวอาร์เมอร์มาครับเพราะว่าเป็น monster level สี่ครับ กดเซเลมบูสักหน่อยเพื่อทำการ เอาวิงมาครับ เอ ซี ครับเป็น Abyss Dweller ตั้งป้องกันเนาะไม่ตั้งตี มองไปเลยนั่นเองครับบอร์ดจบก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองทำให้หนึ่งครับถ้าทำการจะทำการตีเคลียร์ใส่ Abyss Dweller เราทำการเปิดการ์ดอย่างวิงครับเมื่อให้ Abyss Dweller เราไม่ถูกทำจากการเอฟเฟกต์การ์ดของเราเองครับหรือจากการ battle เนาะหรือถ้าเขาทำการตีใส่เลเวลแอร์ก็เหมือนกันเองครับซึ่งหลุมเนี่ยเราจะมีวิงกับซอสนั่นเองทำให้เราสามารถกดการ์ดชุบได้ถึงสองครั้งเลยนั่นเองครับประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับ combo ในการขึ้นเป็นเลเวลแอร์บวกกับการ์ดอย่าง Abyss Dweller นั่นเองครับก็ประมาณนี้นั่นเองครับ เรามาดู replay เกมแรกกันดีกว่านั่นเองครับ อันนี้ผมก็ชนะมาต่อในสองเกมเลยนั่นเองครับ เจออย่างเลดไอซอมบี้ครับ อ่าเรามีบุ๊กมูลมีเลเกโคครับ มีแลนแล้วก็มีทอสเกลนั่นเองครับ เราเจอ deck เล่นหลุมครับเราก็ทำการถมการ์ดไปนี้ไปเลยนั่นเอง เลเกโคเขาทำการถมเป็นอาร์เมอร์ครับ ทิ้งจั่วมาได้วิงครับ โอเคเอชโคก็ทำการเสิร์ฟเป็นสไตนเกฟครับสไตนเกฟเห็นเพื่อทำการสเปคก็ทำการกดโดดตามได้เลยปรับเร็วครับ กดทอนสเกลทำการทิ้งอย่างวิงครับเมื่อการถมการ์ดอย่างสเลมบูครับ อันนี้เราต้องประยุกต์เพย์เองของเราในเออประยุกต์เพย์เองอะถอดไส้ครับบูทก็ทำการ search วิงมาใหม่เนาะอันนี้เพราะว่าเราใช้วิงไปแล้วหนึ่งใบเองครับ ขึ้นครับเป็นอ b บิสเลอร์นะตั้งป้องกัน อ่า Chain On นะอันนี้อันนี้ผมกดเป็น Chain On แล้วทำการกดปิดหลุมในช่วง draw phase เลยนี่ครับทำให้หนึ่งครับมิสกี้เนี่ยที่หลุมก็จะกดเอฟเฟกต์กราฟไม่ได้นั่นเองครับ ผมก็ทำการบุกความตับจังหวะเกมไปก่อนเนาะเขาทำการตีเคลียร์มาก็ทำการกดวิงครับ การทำลายจากการ battle นั่นเองก็เลยก็ทำการกดจบมาครับ ก็อ่ะถอดไส้ครับทำการดึงเอาเซลบูมาครับ ดึงมาขึ้นครับเป็นเบรกซอสเนาะเบรกซอสก็ทำการยิงไปครับ ชุบการมาสองใบครับปึ๊บขึ้นครับเป็นดาร์กริบเลียนครับ กดเซเลบูครับเอาการ์ดอย่างแล้วเมจิกมานี้เนาะเพราะว่าเราอยากเอาไส้ให้มันเยอะนั่นเองครับที่เราไม่เอาการ์ดอย่างมันนี้เนี่ยเพราะว่าเราต้องไม่มีไส้มาที่เลยนั่นเองครับถึงจะทำการใช้การ์ดไปได้ แต่ว่าเราอย่าเอาให้มันไส้เยอะๆเพื่อทำการกดในเกตเอฟเฟกต์การ์ดในการที่เราแบบปิดเกมไม่ได้จริงๆอ่ะก็ทำการกดถอดไส้มาทำการปิดเกมมาเลยนั่นเองครับ ซึ่งในหลุมเนี่ยเขามีการ์ดอย่างมาเซล่าใบนี้เองแต่เขาไม่กดเพราะว่า <laughs> คือเราปิดเกมแล้วเพราะว่าเรามีหนึ่งมีใบอยู่แล้วนั่นเองครับในเกตหนึ่งครั้งเนี่ยก็รอนั่นเองครับ ก็จบเกมไปอันนี้ก็ถือว่าไวหน่อยนั่นเองประมาณนี้ครับ กับการใช้ Abyss Dweller ในการปิดหลุมนั่นเองครับ มาครับกับ Replay เกมที่สองต่อเลยนั่นเองครับเจอตัวละครอย่างไคบะนั่นเองครับแล้ว win streak ที่สิบสามด้วยนั่นเองเขาบอกว่าเมื่อกี้ชนะก็ต่อเลยเป็น replay เกมนั่นเองครับ เจอ Battle Battle Chronicle เนาะตีไว้ก่อนว่าคือบูไอครับเมื่อเรามี land ครับสองใบมีวิงหนึ่งแล้วก็มีทอนสเกลหนึ่งใบครับเปิดมาโดน Heat Wave ครับเรียบร้อยครับ normal summon ไม่ได้ได้แค่เซตการ์ดอย่างเดียวนั่นเองครับ ลงไว้ search โซอ่าหลังเป็นโซเนาะโจมากดทิ้งมือไปเลยเธอนั่นเราจะเล่นมะลงไว้ครับทำการเล็งการ์ดอย่างไลท์ไนท์ที่เป็นใบกลาง ไม่ใช่ไลท์ไนท์อันเบคเคเบิลไมซึ่งอันนี้ผมทำการกดเปิดนะ เพราะว่าเราเช็คว่าเขามี chain การ์ดไหมครับ ปรากฏว่าไม่มี แปะไม่ไฟอย่างในโคเลยครับ เรียบร้อยครับสองใบในหลุมเนี่ยก็วืดครับไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าโดนในโคเลยนั่นเองครับ กด skill search ไซโซใบกลางรู้ search อีก อ่ะ ขึ้นเป็นสกายไพซันครับ กดเอฟเฟกต์การ์ดเนาะ แล้วก็หมอบใบครับ แน่นอนว่าเป็นการ์ดอย่างซักเซโซเนาะ รู้สองใบแล้วอันนี้ครับ ไม่รู้มือ อีกหนึ่งใบก็คืออะไร ตีมากดวิ่งใส่ครับทำลาย ปั๊บ โอเค รอดจวมาได้ book ครับ ตอนนี้เพเดียวก็คือ ยื้อเท่านั้นเพื่อทำการหาการทำการยิงการ์ดอย่างเนโคเลยครับเขาจะทำการตีมาก็ book ความไปครับ จวมาได้เซเลมบุ๊กถือว่าสวยงามมากขึ้นครับเป็นเบรกซอสอีฟาร์มเปิดโซครับแล้วก็ทำการแลนส่วนได้เลยแม่ก็ทำการสเปกกันอย่างบูอายเนาะปั๊บซอสยิงฟิลครับแน่นอนว่าเราไม่ทำการสเปกกันนะเพราะว่าผลของการ์ดอย่างสกายไพซันมันเกิดผลไปแล้วนี่เองครับก็คือเราไม่สามารถทำการสเปกการ์ดที่อยู่ในเสาเอามาบนฟิลได้เลยนี่เองครับก็เปลี่ยนเพครับบูสเซิร์ชซอสแทนเช็คหลุมของเราครับสนิทหลุมของเราเนี่ยมีทอนสเกลครับมีเอเชียนโคครับบุ๊กแลนซอสครับเลเกตกบแล้วก็วิงครับเอนเฟสเชนออนใบไซรู้ว่ามันคือโซใบกลางกับใบขวาไม่รู้ว่าคืออะไรเชนออนเนาะนี่ผมเอนเฟสนะชุบมาครับเป็นเลเกตกบทอนสเกลเห็นว่ามีการโดนเป็นเอาเกมและการใบนี้ยังอยู่ในหลุมเราก็ทำการสเปกการมาครับปั๊บเรียบร้อยถึงได้แปดครับขึ้นครับเป็นการ์ดอย่างรีเวอร์ครับทำการกู้การ์ดที่ในริมโซนครับก็คือการ์ดอย่างเซเลนบูครับก็แลนส่วนไปเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใบซ้ายมันคือโซและขวาเนี่ยไม่รู้คืออะไรดึงมาครับสองใบครับขึ้นลิงก์ครับเป็นนายฟินิกไปทิ้งมือครับทิ้งไปเลยเป็น ไอ ดี พี ครับขโมยการ์ดไปแน่นอนว่าเขาสามารถการใช้ซักเซเตอร์โซได้มาดูเช่นหลุมกันก่อนหลุมเนี่ยเรามีวินหนึ่งใบที่อยู่ในในใน deck เนาะอันนี้ผมทำการกดเปิดซอสไปใส่การ์ดอย่างเบรกซอสเนี่ยเพราะว่ายังไงไอใบซอสการมอบอยู่เนี่ยยังไงก็เป็นโซยังไงโซเนี่ยมีสิทธิ์ขัดของเราอยู่แล้วใช่ครับก็ต้องล่อเพย์ครับกดเอชโคครับทำการ search การ์ดเป็นสไตน์เกฟครับทอนสเกลเห็นว่ามีการโดมินิกการน้องก็ทำการสเปซไปไปเออไปเลยขึ้นเบรกซอสครับกดโซครับใส่เห็นป่าว่าซอสเราต้องก็ตกลงหลุมไปครับตามระเบียบแล้ว skill เนี่ยอย่าลืมนะว่าผมยังไม่ได้กด skill ที่ว่าส่งมอเตอร์เซลเราครับทำการส่งหลุมไปทำการเอาการอย่างดาร์คริเวลเอสซีดากอนมาอยู่บน field ของเรานั่นเองครับซึ่งผมยังไม่ได้กดก็ไม่ได้ซอครับทำการชุบเบรกซอครับส่งเบรกซอลงหลุมไปครับเอาดาร์คริเวลมาสเลมบุกทำการเป็นเด็กก็ทำการ search การ์ดเป็นและเมจิกครับเวลาเมจิกขึ้นครับเป็นดาร์คเรคเวมครับ ตรงนี้ปุ๊บถอดไส้เนาะอันนี้ครับทำการเช็ค chain นะไม่มี chain ก็เรียบร้อยครับปิดเกมประมาณนี้อีกฝั่งกดยอมแพ้ไปครับก็ จี จี สับเกมที่สองครับอันนี้คือก็ถือว่าเป็น replay ที่สวยงามมากจริงๆนั่นเองครับ เพราะว่าหนึ่ง โดน Heat Wave สองโดน Sky Piercer สามโดนเวฟฟิลอย่างเนโควอลเลยต่างหากอันนี้ก็ถือว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นมือที่ถือว่าดีเลยนั่นเองครับ ประมาณนี้นั่นเองครับ สำหรับ replay เกมที่สองนั่นเอง มาครับเรามาดูอีก replay นึงแล้วกันอันนี้เป็นฝั่งเริ่มคนสองนั่นเองครับ เจอ deck อย่างชิรานุยครับ มือของเราเนี่ยมีการ์ดอย่างบวกอมูครับมีเอเชียโคกอ่ามีแลนครับแล้วก็มีทอนสเกลนั่นเองครับถือว่ามือนี้มาตรฐานมาก ในฝั่งครับกด skill ทำการทิ้งการ์ดอย่างโซไทยลงหลุมครับทำการ search การ์ดอย่างสปลิตมาสเตอร์ครับ ลงการ์ดมาสปลิตมาสเตอร์ทำการดึงการ์ดครับขึ้นเป็นอบิเดเลอร์ปิดหลุมไปแบบตึงๆซอครับทำการเป็นเดี๋ยวเกมทำการสเปซการ์ดมาครับ ก็ขึ้นครับเป็นโชกุนซากะ หลังสองใบแค่นี้ครับแล้วเราก็ดูอบิสปิดหลุมไปหนึ่ง turn นั่นเองครับ พูดง่ายๆยื้อ turn หนึ่งเกม ยื้อ turn หนึ่งหนึ่ง turn เออ ขึ้นครับเป็นบาพาสเกิลเนาะตรงนี้เห็นแล้วช่องโหว่ก็กด book ครับทำการคว่ำไปเลย อืม นี่เนาะ ที่ฝั่งก็กดตีมาก็ไม่เป็นไรก็ปั่นไปเลยครับเพราะว่าเขาปิดเกมได้ไม่ได้อยู่แล้วนะ กด skill ครับทำการถมการ์ดนั่นเอง โคครับทำการ search และเก็บกบอันนี้ที่ผมไม่กดตั้งแต่แรกเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะได้เป็น play ใน way แบบไหนเนาะซึ่งเนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าโอเคเขามา way แบบนี้เดี๋ยวฉันเราก็จะเล่นอีก way นึงทำการปิดเกมเขานั่นเองครับ ทอนสเกลก็ทำการมาครับก็กดทิ้งไป normal summon เอเชียนโคครับขึ้นเป็นฟินิกเลย อ่าฟินิกก็ทำการทิ้งไปครับปรากฏว่าเป็นดรอปเลตครับ ซอส บันิกก็ทำการสเปรย์มาวิ่งบันิกทำการสเปรย์ ขึ้นเป็นเบรกซอครับ ดบุกความไม่เป็นไรเพราะเรามีแลนนั่นเองครับ ไอซอก็ทำการยิงกราฟไปนั่นเองก็ยิงใบการไปก่อน ดึงมาครับ ขึ้นครับเป็นลาร์กเลเวลเลียนั่นเอง แล้วก็ก็กดยอมแพ้ไปนี่ครับก็จบสำหรับ replay ที่เราไปฝันและพลสอนนี้ต้องบอกก่อนว่าคนนี้เนี่ยเขาเล่นเชียร์นยแล้วเราเขาขึ้นเป็นอบิททำการปิดหลุมของเราไปหนึ่ง turn เนาะอ่าแต่ว่าเขาก็มีแอบ แวะไปเล่นเพนอื่นทั้งที่เขามีเพนได้เปรียบของเราของเขาอยู่แล้วแต่แต่แค่ว่าเขาไม่รู้ว่าเราเนี่ยหมอบหลังเป็นอะไรเนาะเพราะว่าหลังที่เราทำการหมอบเนี่ยก็จะมีแค่การ์ดอย่างบุ๊กกับ แลนนั่นเองครับ แล้วก่อนเราจดดวอะไรมานะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็จั่วการ์ดโดน monster ต่างหากก็ต้องมีหลังอยู่แค่นั้นแหละอ่ะประมาณนี้แล้วกันโอเคเราไปดูเกมสดกันบ้างดีกว่าครับไปครับ มาครับ เจอตัวละครอย่างยูโตะนะ เริ่มคนสองครับ อ่า เป็นไรเดอร์ครับ deck ยี่สิบแปดใบนะ deck เขาหนาด้วย เมื่อของเราถ้าเราเป็นฝ่ายเริ่มคนแรกเนี่ยเราได้เปรียบเนาะเพราะว่าเราได้ปิดหลุมเขาด้วยหนึ่ง turn นั่นเองครับ แต่เราเล่นเป็นฝั่งเริ่มคนสองเนาะ ก็อ่ะดูกัน เอเชียนโคครับก็ทำการกด search การ์ดไปเนาะสมมติก็ทำการ search เป็นสไตนเก็บครับ สเปรย์มาแล้วก็ตามด้วยสไตนเก็บโดดตาม Standard Play ครับ ทอนทิ้งบูทครับ ทอมเป็นซอส อ่า สเปรย์บูทนะเพราะว่าเขามีการสามนั่นเองโอเคเข้าใจได้ปกติไม่มีอะไรเลย ขึ้นครับเป็นรีเวแอร์ ถอดสร้อยครับแน่นอนว่าต้องเป็นทอนสเกลเนาะ เอาเอ็นชโคกลับมาครับ อืม ขึ้นครับเป็นเบรกซอส กด skill ครับส่งเบรกซอสไปเลย อ่า แล้วกดซอสเนาะ ทำการชุบเบรกซอสมา เพราะว่าเขามี boost ถึงสองใบเลยเนี่ยครับ เสิร์ฟมาเป็นไลน์อัพเมจิกใบนี้ ก็กดชุบมาครับ ต้องดูว่าอีกใบหนึ่งคืออะไร อ่ะแล้วเมจิก ปามา ขึ้นครับเป็นออฟฟิออนเนาะ อ้าวไม่ขึ้นเป็นไนท์แมร์ ไนท์แมร์ใบนี้เหรอ อ่าก็ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าการที่เขาขึ้นเป็นใบนี้ก็คือเขาจะได้ทำการจับเราคว่ำถึงสองใบเลยนั่นเองครับ เล่นแค่นี้โอเค หมอบเป็นฟอร์ส โอเค หมอบเป็นฟอร์สเนาะต้องบอกก่อนว่าเทคยูสวามไนท์แมนเนี่ยเป็นเทคประเภท เทคประเภทประมาณว่า เป็นเวน อืมเทคประเภทเวนนั่นเอง คิดก่อนเนาะ อืม เราโดนเรามีสิทธิ์โดนความแน่นอนอยู่แล้วเรามีสิทธิ์โดนความอยู่แล้วเนาะ ผมจะทำการ normal เป็น Horn Scale ก่อนละกัน ว่าเรามีกับดักอยู่แล้วมือ โอเค อย่างเงี้ยคอลัมเมจิกใช่ไหม เล็งใส่การ์ดอย่างดักริเวเลียนแล้วก็ทำการปาแลนสวนได้เลย อ๋อ บานิตเป็นบูทโอเค แล้วก็ แลนสวนได้เลยครับ อย่างนี้นะ อันนี้เนี่ยผมจะทำการ search เป็นทอนสเกล โอเค กดทอนสเกลครับ ผมว่าผมทิ้งเป็น armor ละกัน เพราะว่าเราเราเราจะทิ้งกับดักต่อด้วยเนาะ เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มนั่นเอง ก็ถือว่าเป็น play ที่ อืม น่าสนใจตรงนี้นั่นเอง โอเค อันนี้นะก่อนที่จะใช้ Ancient Cloak Search ก็ทำการกด Armor ทิ้งก่อนเนาะ เราจะรู้ว่าเราขาดอะไรไปนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเป็น play อย่างนี้ได้ครับ แถมให้ ตรงนี้ เห็นไหมเขาว่า อีสวามเขาจะกดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึง อีสวามถึงกดไม่ได้ครับแต่ว่าคือ chain ครับ เป็นเอฟเฟกของเวนเนาะ เวนเนี่ยจะกดเอฟเฟกการแล้วเกิดผลแล้วก็ต่อเมื่อ F ก็ต่อเมื่อครับ เวนตัวนี้จะจะต้องเป็น chain หนึ่งเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้ครับผมทำการกดเป็นกด armor ครับทำการทิ้งเป็นตัวของการ์ดอย่างวิ่ง แล้ววิ่งเนี่ยก็ทำการกดชุบการ์ดครับก็ทำการชุบการ์ดอย่างนี้ทำให้ chain resource ก็จะเป็นหนึ่งครับ ตรงนี้กับสองครับจะของวิ่งชุบทำให้ไม่ค่อยของอีสวามนะแม่ครับ เพราะว่าณ chain ที่มันอ่านตอนนั้นเนี่ยมันจะอ่านว่าไม่มีช่องจังหวะทำการ chain การ์ดเลยนั่นเองครับ แต่ว่าตรงนี้นะเขามีสิทธิ์ทำการกดความใส่เราได้นะ ตรงนี้ก็อย่าว่าเราจะ adapt ยังไงดี ก็ยากอยู่ ยากจริง อันนี้โดนความแน่นอน เวซอความ อ่ะโดนเวซอความไป กด skill ครับ ซึ่งเราอย่าลืมนะว่าว่าเรายังไม่ได้กดส่งการ์ดที่เป็น monster ส่งหลุมไป และใช่ครับ เรายังไม่ได้กดส่ง แล้วกดเบรกซอสส่ง แล้วก็ส่งการ์ดลดหลุมไปนั่นเอง ซึ่งเพจตรงนี้ถ้ามองแล้วมันดูสวยที่สุดสำหรับผมเนาะ ก็จะเป็น สไตน์เก็บครับ เซตแบบนี้ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเขายังเขายังมีสิทธิ์ได้กดอีกรอบนึงอยู่นะ ต้องระวังตรงจุดนี้กันด้วยนั่นเอง กด Stand Grave ครับ สเปกการ์ดมา ปล่อย ทอนสเกลโดดครับ ตามเลย ไม่คว่ำเนาะ เสิร์ฟบูครับ ที่ฝั่งกดยอมแพ้แล้ว มานี่ครับ แค่นี้จริงๆ จบแล้วครับ สำหรับเกมสดเกมแรก ไปดูหน้า deck list เขาดีกว่าละกัน โอเคเนาะ อ่ะเขาใส่เป็นแลนเซียนหนึ่งใบครับ อันนี้ก็สาม สามเนาะอันนี้ก็หนึ่งอันนี้ก็ใส่สองไป บูทใส่สามครับ ใส่เป็นสแตนเก็บหนึ่งและเมจิกใส่กันอยู่แล้วไมคอนโทรใส่หนึ่งไซโคนใส่สามแลนใส่สองแบ็คโฮใส่สองเนาะสองซอสกับนี่อย่างละหนึ่งเลยเอสนาใส่เป็นคู่ของการ์ดอย่างไรในคู่กับอาร์คเรียนนะ อันนี้เขาก็ทำการใส่เป็น ยูสวามไนท์แมนนั่นเองครับ เอามาเรามาแถมเกมสดอีกเกมหนึ่งแล้วกันเจ้าตัวละครอย่างเซล่าครับ อ่าเป็น trigger skill นะ เพราะว่าสาร skill เป็นวงกลมแถมชนะมาทั้งหมดเก้าเกมติดต่างหาก อ่ะมาดูกัน อืมมือเราถือว่าสวยงาม สวยอยู่ กดทิ้งการ์ดไปครับ ทอนสเกล หมอบ กดเรเกตกบครับ เอเชียนโครก อาเซอร์กาครับ เป็นสตันเกฟ เอฟเฟกครับทอนสเกลโดดการ์ดมาเลย เห็นเพื่อนโดดสตันเกฟก็โดดตามมั่ง ตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเล่น deck อะไรนะอันนี้ถ้า safe ที่สุดก็เราจะขึ้นเป็นคู่ของการ์ดอย่างออฟฟิออนกับดาร์กเรวเกมละกัน กด เอฟเฟกต์การ์ดครับ ทิ้งไปเลย แล้วก็ทิ้งใบซ้ำครับก็คือซอสไม่ใช่ซอสวิง อย่างนี้เนาะ สองใบครับแล้วขึ้นครับเป็นเลเวล ถอดไส้ครับ เป็นทอนสเกลนะ ตรงนี้น่าจะเอาเอชโคกหรือเลเกตกบก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ผมเอาเป็น เอชโคกแล้วกันเพราะว่าในหลุมเรามีเลเกตกบอยู่แล้วนั่นเอง สองใบครับ เริ่มขึ้นเป็นเบกซอส กด skill ส่งเบกซอสลงหลุมไปครับ อย่าเพิ่งหงายเช็คก่อน แต่ว่าเราเราเช็คแล้วว่าไม่มี chain นะ โอเค แล้วก็ทำการเสริมมาเป็นและอัพเมจิกไปนี้เองครับ กดวิ่งครับ ชุบเบกซอสมา นี่ก็หงายได้เลย ขึ้นครับเป็นออฟฟิออนนะ ก็เปิดไม้ครับเพื่อทำการยิงการ์ดติงทิ้ง จะนะครับเอาเวทแรงอัพเมจิกครับก็คือใบนี้นั่นเองฮะ ใช่แล้ว ก็เอาใบนี้มา เอาไปเลย ถอดไส้ครับเป็น เบรกซอนะสมมติจะถอดสมมติผมจะถอดเป็นเบรกซอซะมากกว่า ยกเว้นยกเว้นว่ามือของเรามี monster อันนี้ถอดเป็นการ์ดกับการ์ดเวทอัพ magic จะดีที่สุดนั่นเองครับ ช่วยหลุมกันหน่อยหลุมเนี่ยเราก็จะมี monster ถึงสิบใบแล้วก็ถือว่าสวยงามจริงๆก็ ผ่านเลยครับ ดูกัน ไม่มีอะไรขัดโอเคก็ chain on chain on เลย มอบหลังหนึ่งใบครับ หลังสองใบครับ และหลังสามใบครับ end phase แล้วก็ทำการกดเปิด Terminus ครับ เล็งของเราแล้วก็เล็งการ์ดสองใบก็จบครับประมาณนี้ ถือว่าเป็นสอน combo ไปแล้วกันเนาะโอเค อ่าเขาเล่นเป็นเอ็ดฟอร์สนี่เองเป็น skill อย่างมาเดพาน่าเนาะ ชิโยใส่สามใส่มาเป็นลาเพสเวลหนึ่งใบทีน่าใส่หนึ่ง วิทิโนใส่สามก็ list ก็ standard อืมแต่ว่าฟิลไม่ได้ใส่สามนั่นเองครับใส่เป็นโลต้าเพราะว่าชิโยเป็นพาวเวอร์นั่นเอง โชดาวใส่หนึ่งอันนี้ deck ถือว่าจัดเข้มนะเพราะว่า deck มายี่สิบสองแบบเพราะสมมาที่ผมเจอเนี่ย deck อย่างเอฟฟอร์น่าจะจะจัดเกินยี่สิบสองแบบมากกว่านั่นเองครับ อืมว่าปกติเนาะ S Deck ใส่มาเป็นยูนิคอร์นใส่เป็นท็อกเกอร์ ลิงคูริโบ ลาสเลเกอร์อ่าจัติฟายใส่มาใส่เซอร์เบลแล้วก็ใส่ฟินิกนะก็ถือว่าเป็น list ที่ถือว่า standard จริงๆนั่นเองครับ เรามาดูกันเดี๋ยวว่าการ์ดแต่ละใบหาได้จากไหนเนาะเริ่มกันที่ใบแรกครับอย่าง Ancient Code ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Final of Rebellion นั่นเองครับต่อมาเลเกโกครับอยู่ใน Level Up Reward นะ ทอนสเกลครับอยู่ในบล็อกใหม่อย่าง Scream of Resistance นั่นเองครับ Silent Blue ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Final of Rebellion นั่นเองครับ Armor ครับ Armor อยู่ในบล็อกอย่าง Final of Rebellion นั่นเองครับ ทอนไม่ใช่ทอนสเกล Stand Game ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Rider Requiem ครับ และ Up Magic เนาะอยู่ใน Bundle Pack นั่นเองครับ Lota ครับก็เช่นเดียวกันนะ Book ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Galactic Soldier ลันครับบล็อกอย่าง Valhalla Calling และ Magic ใบนี้ครับอยู่ในบล็อกใหม่อย่าง Scream of Resistance นั่นเอง วิ่งครับอยู่ใน Duel Reward ครับ Sword ก็เช่นเดียวกัน Terminus ครับใบนี้ อยู่ในบล็อกอย่าง Lord of Shining เนาะกับบล็อกอย่าง Shark Fang ต่อมา S D ครับซ้ายไปขวาเนาะ Dark Requiem ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Rider Requiem Ophion ครับอยู่ในบล็อกไม่ใช่อยู่ในบล็อกอยู่ใน Bundle Pack นั่นเองครับ ดาร์กลีหาได้จากบล็อกอย่าง Final of Rebellion กับ Star Deck อย่าง Odd Archanger แน่นอนว่าไปเปิด เอส ดี จะดีกว่าเองครับอบีครับอยู่ในบล็อกอย่าง Final of Galaxy ครับ เลเวลแอร์อยู่ในบล็อกอย่าง Vortex of the Metal ครับ เบกซอสครับเบกซอสอยู่ในบล็อกอย่าง Final of Rebellion ครับ ต่อมาใบซ้ายครับเป็น Nightmare Phoenix ครับอยู่ในบล็อกอย่าง Future นั่นเอง แล้วก็ไอ้สองใบเนี่ยครับถ้าใครจะใส่ก็สามารถใส่ได้นะก็คือการ์ดอย่างไลท์ไนครับอย่างบล็อกใหม่อย่าง Scheme of Resistance ครับและ Arc Rebellion ก็ด้วยเช่นเดียวกันเองครับ ก็จบกันไปสำหรับ deck พี เค ในแบบของผมเนาะ อันนี้เนี่ยจะจัดตามผมก็ได้หรือจะไม่จัดตามผมก็ได้นะ อันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางการเล่นในแบบของผมนั่นเองครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปตามคลิปใหม่ๆรวมถึง live stream ครั้งถัดไปครับ ถ้าผมอธิบายตอนไหนผิดพลาดอะไรไปหรืองงก็ขออภัยกันด้วยเนาะ โอเค เจอกันใหม่ครั้งถัดไปครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม